สวัสดีจ้ะ สวัสดีจ้า วันนี้ป้าอ้อยก็มาพบกับเพื่อนๆ นะจ๊ะ อันนี้เป็นภาพบอนสีที่ป้าอ้อยเคยขายให้เพื่อนๆ เนาะ ครั้งหนึ่งของเมื่อปีกาย นี่ แต่ภาพมันอาจจะไอ้นี้ พอป้าอ้อยเอาภาพเก่ามา วันนี้ป้าอ้อยจะมาแบ่งปันบอนสีกับเพื่อนๆ นะจ๊ะ ให้ยายส่งรูปให้ดูเนาะ รูปอาจจะไม่สวย แต่บอนสีป้าอ้อยก็ยังสวยเหมือนเดิมนะจ๊ะ นี่มาเริ่มจากต้นที่หนึ่ง <coughs> ต้นที่หนึ่งนี่ป้าอ้อยไม่มั่นใจว่าเป็นนารายณ์แปลงหรือเรือลาหุ้นนะจ๊ะ นี่ 100 บาท อันนี้นายมั่นปืนยาว 120 บาท อันนี้มัฆวานกับพรหมฤๅษีมีสามต้นเลย 120 นี่บรรดานี่ให้ดูภาพมุมสูงก่อนเนาะ อันนี้น่าจะเป็นพระนครนะจ๊ะ ไม่ใช่ขุนศรีวิชัย แล้วก็เจ้าจักรพรรดิ แล้วก็มีนารายณ์อวตาร 130 อันนี้กวนอิม 100 อันนี้อะไรวะ ลืมไปแล้วอะ ลืมชื่อ <laughs> อันนี้ศิลาหุ้มทอง แต่หน้าดุเลยใช่ไหม สีแดงแป๊ด 120 ทศกัณฐ์ 120 มีลูกนะจ๊ะ มีสองต้น นี่ก็เหมือนกัน มีสองต้นนะ 120 เหมือนกัน ทศกัณฐ์ อันนี้ไม่รู้ว่าพญาจักรีหรือไอ้นี่นะ แต่ไม่ใช่นางไหมอะ เนี่ย เห็นไหม 120 มีสองกระถาง กระถางละสองต้นนะจ๊ะ อันนี้น้ำตาลทศกัณฐ์ 120 อันนี้ก็ศิลาหุ้มทอง แต่อีกหน้าหนึ่ง 120 อันนี้มีสามสี่ต้นเลย อันนี้ง้าวกวนอูจ้ะ เป็นกอเลย สี่ห้าต้น 130 อันนี้ยอดมงกุฎจ้า 100 อันนี้ก็ง้าวกวนอูจ้ะ 130 เหมือนกัน นี่เนาะ แล้วอะไรอีก อันนี้น่าจะเป็นนารายณ์อวตาร ถ้าไม่งั้นก็รณพักษ์นะ 100 อันนี้ยักษ์สถาสูรจ้ะ 120 อันนี้ศรีบุรีรัมย์ 130 อันนี้สวยนะ บอนเก่า อันนี้หมอจินดา 100 และอันนี้ก็คือมหายมยักษ์ 100 มหายมยักษ์ ต้นนี่คือสูงนะจ๊ะ อันนี้พญามนจ้ะ 150 สวยอยู่นะ ต้นใหญ่ กอใหญ่ อันนี้นางไหม 100 นี่จะเป็นภาพสูงนะจ๊ะ นี่